หน้า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ คำถามที่ไม่ได้กำหนดตัวเลือกไว้ให้นะคะ เป็นคำถามที่มีลักษณะเปิดโอกาสให้ผู้ตอบเนี่ยได้ตอบอย่างอิสระถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเวลาผู้ตอบได้ตอบเป็นอิสระเนี่ยนะคะ ซึ่งมักจะเรียกลักษณะคำถามแบบนี้ว่าคำถามปลายเปิดนั่นเองนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้จากแบบสอบถามปลายเปิดนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ทั้งตัวเลขและข้อความถูกต้องไหมคะ อย่างเช่นตัวเลขนี่ก็อย่างเช่นอายุก็จะได้คำนวณเป็นตัวเลขนะคะ แต่ถ้าเป็นการถามความคิดเห็นของผู้ตอบอาจจะเป็นตอบเป็นข้อความถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนักวิจัยจะทำยังไงดีล่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ก็คือการกำหนดรหัสถ้าข้อมูลที่ได้เป็นตัวเลขก็ให้นักวิจัยเนี่ยสามารถกำหนดช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับค่าสูงสุดของตัวเลขที่เป็นไปได้เลยนะ ส่วนกรณีที่ข้อมูลได้เป็นข้อความล่ะครูทำไงทำแบบนี้นะคะ ให้นักวิจัยนะคะนำคำตอบที่ได้นั้นนะคะมาจัดกลุ่มจัดกลุ่มค่ะ จัดกลุ่มคำตอบที่อยู่ในลักษณะยังไงครู เป็นแนวทางเดียวกันนะคะ จัดกลุ่มคำตอบที่เป็นแนวทางเดียวกัน หรือมีแนวทางเดียวกันนะคะ แล้วจึงใช้รหัสแทนกลุ่มนั้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการกำหนดรหัสหลังจากได้ข้อมูลแล้ว ซึ่งเรียกว่า post code คำถามที่ได้กำหนดตัวเลือกไว้แล้วนะคะ ลักษณะของชนิดคำถามที่ได้กำหนดตัวเลือกไว้แล้วเนี่ยจะเป็นคำถามที่มีการกำหนดคำตอบไว้ล่วงหน้าแน่นอนแล้วนะคะ ซึ่งผู้ตอบเนี่ยก็จะต้องเลือกตอบถูกต้องไหมคะว่าจะตอบที่กำหนดให้เนี่ยข้อไหนข้อไหนอะไรเงี้ย ซึ่งในกรณีแบบนี้นะคะ มักจะเรียกลักษณะคำถามแบบนี้ว่าคำถามปลายปิดนั่นเองนะคะคำถามปลายปิดนะคะ การกำหนดรหัสและตัวเลือกก็สามารถที่จะกำหนดรหัสได้ก่อนที่จะมีการเก็บข้อมูล ซึ่งเรียกว่า P-code P-code มีหลายแบบตามลักษณะของคำถามซึ่งมีหลายชนิดดังต่อไปนี้ค่ะ ชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าแบบเลือกได้เพียงคำตอบเดียวนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ แบบเลือกได้เพียงคำตอบเดียว เป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้ผู้ตอบเลือกได้แค่คำตอบเดียวนะคะ ได้เพียงคำตอบเดียวฉะนั้น เช่นอะไรคำถามเกี่ยวกับเพศนะคะคำถามเกี่ยวกับอาชีพ คำถามเกี่ยวกับรายการโทรทัศน์ที่ชอบดูมากที่สุดอะไรเงี้ยนะคะ ลักษณะของคำถามแบบนี้จะกำหนดช่องสี่เหลี่ยมไว้หนึ่งช่องสำหรับหนึ่งตัวแปรนะคะ ดังนี้ค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจะมีคำถามว่าโปรดเลือกรายการโทรทัศน์ที่ท่านชอบมากที่สุดค่ะ ช้อยหนึ่งข่าวสารคดี ช้อยสองละคร ช้อยสามเพลง ช้อยสี่เกมโชว์นะคะ ส่วนการลงรหัสสังเกตนะคะ อยู่ด้านขวาจะเป็นอะไรคะ มีช่องเดียวคือทีวี สิบสาม คือเลขรหัสที่หมายถึงคำตอบที่ได้รับจากคำถามนี้ค่ะ ชนิดที่สองจะเป็นชนิดแบบเลือกได้หลายคำตอบค่ะ ชนิดที่สอง ชนิดที่สองจะเป็นชนิดที่เป็นแบบเลือกได้หลายคำตอบนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้ผู้ตอบเป็นไงคะ เลือกตอบได้หลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรายการโทรทัศน์ใดบ้างที่ท่านชอบ อาชีพที่ท่านอยากเป็นนั่นนู่นนี่นะ รวมไปถึงการกำหนดตัวแปรสามารถทำได้สองแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของนักวิจัยเป็นหลักค่ะ ดังนี้นะคะ กรณีต้องการประมวลผลแต่ละคำตอบอย่างเป็นอิสระต่อกันนะคะ หรือที่เราคุ้นเคยว่า checklist เป็นลักษณะของการกำหนดตัวแปร จะต้องกำหนดเท่าจำนวนคำตอบที่เป็นไปได้ค่ะ ดังนี้ค่ะ ดูที่ตัวอย่างนะคะ รายการโทรทัศน์ใดที่ท่านชอบบ้าง เห็นไหมคะ ในตัวอย่างผู้ตอบจะให้คำตอบอยู่ สอง ข้อด้วยกันก็คือข้อที่หนึ่ง ข่าวสารคดี แล้วก็ข้อที่สาม คือเพลงนะคะ ทีนี้เวลาที่นักวิจัยจะมาลงรหัสทำไงดีนะคะ ก็จะใช้เป็นการลงรหัสแทนก็คือสังเกตนะคะ ก็คือในส่วนของฝั่งซ้ายจะมีอยู่ สี่คำถามถูกไหมคะ แล้วก็ฝั่งขวานักวิจัยจะต้องสร้างขึ้นมา สี่ รหัสด้วยกัน ก็คือจะมีช่องเห็นไหมคะเป็น ที วี หนึ่ง ที วี สอง ที วี สาม ที วี สี่ นะคะ ที วี หนึ่ง จะแทนข่าวสารคดีนะคะ ถ้าผู้ตอบกากบาทเพื่อตอบข้อหนึ่งข่าวสารคดีค่ะ ในส่วนของช่องซ้ายนักวิจัยก็ต้องมาลงเลขหนึ่งที่ ที วี หนึ่ง ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ดูที่ข้อสอง ละคร ผู้ตอบไม่ได้กากบาทตอบว่าชอบละครนะคะ ดังนั้นในช่องขวาในการลงรหัสก็คือ ที วี สอง นักวิจัยต้องทำยังไงคะ ลงเลขศูนย์ค่ะ เพราะว่าผู้ตอบไม่ได้ตอบ ถ้าตอบลงเลขหนึ่ง ถ้าไม่ตอบลงเลขอะไรคะ เลขศูนย์นั่นเอง โอเคนะ แล้วก็เหมือนกันกับช้อยที่สาม เพลง ผู้ตอบตอบว่าเอ้ยฉันชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นในช่อง ที วี สาม เห็นไหมคะ ก็ลงเลขหนึ่งจำง่ายๆค่ะ ถ้าผู้ตอบตอบให้ลงเลขหนึ่ง ไม่ตอบลงเลขศูนย์ค่ะ จบนะ เข้าใจตรงกันนะคะ ชัดเจนนะ และตัวอย่างนี้นะคะ อธิบายเพิ่มเติมให้ ให้คุณเข้าใจอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ ในตัวอย่างจากสมมติฐานคำตอบของผู้ตอบด้วยเนาะ การสมมติรหัสในการใช้กำหนดตัวเลขสองตัวแทนค่าที่เป็นไปได้นะคะ ศูนย์แทนด้วยความหมายที่ผู้ตอบได้เลือกตัวเลขนั้นนะคะ บางครั้งอาจจะใช้เลขเก้าก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ครูจะให้ใช้เลขศูนย์เนาะ จะยกตัวอย่างเป็นใช้เลขศูนย์ หนึ่ง แทนความหมายที่ผู้ตอบเลือกตัวเลือกนั้นนะคะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลอาจจะดำเนินการได้สองลักษณะค่ะ ดังนี้คือ หนึ่ง แจกแจงความถี่แต่ละตัวแปรนะคะ ก็คือตัวเลือกไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นการหาค่าที่เป็นไปได้ของแต่ละตัวเลือกว่ามีผู้ตอบตัวเลือกเลือกนั้น ผู้ตอบไม่ได้เป็นการหาค่าที่เป็นไปได้ของแต่ละตัวเลือกว่ามีผู้ตอบเลือกตัวเลือกนั้นนะคะ สมมติให้ค่าเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่เลือกตัวเลือกนั้นนะคะ สมมติให้ค่าเป็นศูนย์นะคะ หรืออาจจะเป็นเก้าก็ได้นะคะ เพราะว่าในส่วนของเลขศูนย์และเลขเก้าต่างกันไหมครู ต่างค่ะ เวลาเราไปใส่เครื่องคอมพิวเตอร์เวลาเราไปคีย์ข้อมูลนะคะ เลขศูนย์บางโปรแกรมเนี่ยเขาจะตัดออกนะคะ ไม่ไม่ไม่ปรากฏ แต่ให้เราใส่เป็นเลขเก้านี่เขาจะไม่ตัด แล้วเวลาเราแปลผลเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อเลขเก้าไม่หายแน่นอนนะคะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับตรงนี้นะคะ แต่ในตัวอย่างที่ครูอธิบายนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นศูนย์จะดูได้ง่ายกว่านะคะ แล้วเวลาคุณนำไปใช้ก็เลขศูนย์อาจจะแปลงเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะนะคะ เป็นเลขเก้าเป็นเลขสองอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ให้แตกต่างนะคะ หรือว่าคุณสะดวกแบบไหนแล้วก็เข้าใจยังไงก็ลงรหัสได้เลยนะคะ ในที่นี้ค่ะสมมติให้ค่าที่ไม่ได้เลือกเป็นศูนย์นะ แล้วก็จำนวนหรือว่าร้อยละเท่าไหร่ เช่น นับจำนวนว่ามีผู้เลือกข่าวหรือว่าสารคดี ละคร เพลง แล้วก็เกมโชว์นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของตัวแปร ที วี หนึ่ง ที วี สอง ที วี สาม และ ที วี สี่ เป็นจำนวนเท่าไหร่ด้วยค่ะ สอง ค่ะ การแจกแจงความถี่แต่ละตัวแปรพร้อมกันนะคะ หรือว่า การแจกแจงความถี่แต่ละตัวเลือกพร้อมกันนั่นเองค่ะ จะใช้คำว่าตัวเลือกหรือว่าตัวแปรก็ได้นะคะ เป็นการหาจำนวนหรือว่าร้อยละนะคะของการเลือกตัวเลือกเป็นอย่างไร โดยเป็นการนับจำนวนครั้งของตัวเลือก และในวิดีโอที่ครูสอนนะคะคำว่าตัวแปรหรือว่าตัวเลือกตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน ในตัวอย่างนี้ในเบื้องต้นเนี่ยครูจะใช้คำพูดว่าตัวเลือกนะคะ ซึ่งคำว่าตัวเลือกหรือว่าตัวแปรให้คุณเข้าใจว่าข้อมูลตรงนี้สามารถที่จะนำไปสร้างกรอบในความคิดได้นะคะ จะจะเป็นอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้น advance ขึ้นอีกตัวหนึ่งดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณเข้ามาเรียนนะคะ เป็นนักวิจัยใหม่นะคะ หรือว่าเป็นนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกที่ยังไม่ค่อยคุ้นเกี่ยวกับในเรื่องของหลักหรือว่าทฤษฎีของการวิจัย ให้เราใช้คำพูดที่แบบง่ายๆ แล้วก็เข้าใจง่ายก่อนดีไหมคะ ดังนั้นในตัวอย่างนี้ครูจะใช้คำว่าตัวเลือกนะคะ การแจกแจงความถี่ในแต่ละตัวแปรหรือว่าตัวเลือกพร้อมกันเนี่ยนะคะ จะเป็นการหาจำนวนหรือว่าร้อยละของการเลือกตัวเลือกเป็นอย่างไรนะคะ โดยเป็นการนับจำนวนครั้งของการเลือกตัวเลือก เช่นค่ะ ผู้ตอบทั้งหมดมีการเลือกข่าวหรือว่าสารคดี ละคร เพลง และเกมโชว์ รวมแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ซึ่งผู้ตอบคนหนึ่งๆอาจจะเลือกตัวเลือกอื่นพร้อมๆกันด้วย นั่นคือหนึ่งคนจะสามารถเลือกได้สูงสุด สี่ ตัวเลือกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าผู้ตอบมีจำนวน หนึ่งร้อย คน และคนเลือก สี่ ตัวเลือก จะมีจำนวนครั้งที่เลือกทั้งหมด สี่คูณหนึ่งร้อย ก็คือ สี่ร้อย ครั้งต้องไหมคะ ดังนั้นซึ่งจะไม่เท่ากับจำนวนผู้ตอบ แต่ในความเป็นจริงผู้ตอบบางคนอาจจะเลือกไม่ถึง สี่ ตัวเลือก ดังนั้นจะทำการนับจำนวนว่ามีการเลือกทั้งหมดรวมแล้วกี่ครั้ง และเป็นการเลือกตัวเลือกแต่ละตัวกี่ครั้งนั่นเองค่ะ